มาเด้อพี่น้อง ส้มตำส้มตำยั่วๆแซ่บๆมาเด้อมาเด้อหิวแล้ว หิวหิวหิว ภาพชัดเจนหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไข่ขวดหรอกพี่น้องบ่ได้โฟกัสตรงนั้นแต่นี้โอ้ยหลุด นี่ผักบ่มีพี่น้องขอโทษขออภัย นึกอยากกินแบบซ่วงๆเนาะ บ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่โอ้ยแต่ก็บ่รู้นะว่าคนอื่นมักแบบใด กินอะไรก็บ่แล้วส้มตำพี่น้อง บอกตรงๆ อยากมีผักอยู่แต่ว่าบ่มีเนาะ บ่ได้ออกไปอัน ตลาดนำ เบิ่ง อ้าวข้อยสิจัดจั่งซี้เด้อพี่น้องโทษทีเด้อข้อยบ่ได้ตัดวุ้นเส้น ลวกเป็นอันนั้นเลย บ่ได้ตัดเนาะอืม โอ้ยมามามาแซ่บๆตำเองเด้อพี่น้องเด้อพู้นล่ะ ใส่กับเอ่อนี่ครับ ลูกชิ้นอันเล็กอ่ะมีอยู่ในตู้เย็นในครัวเรือนเรามีนะพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยบัดนี้ บอกได้เลยว่า กินให้ส่วงเนาะคิดอยากกินได้ก็บ่แล้วส้มตำพี่น้อง อันนี้เรื่องจริงเด้อข้อยบ่รู้ว่าอัน คนอื่นเป็นจั่งใด อื้อหือ อืม บอกได้เลยว่า บ่เบื่อพี่น้อง ผู้ใดว่ากินประหยัดแท้บ่เบื่อบ่ มันอยู่ที่ความชอบของคนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันก็อยู่ที่ว่า แต่ละคนมักแบบใดเนาะแต่สำหรับข้อยนี่โอ้ย กินอะไรบ่ได้ หันขวับมาหาส้มตำ คือเก่า เนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง มักใส่แครอทไปพร้อม อืมแซ่บ อันนี้เป็นไข่ขั่วพี่น้องมัก กินขั่วใส่กับข้าวแต่น ตอนเที่ยง วันนี้มันบ่แล้วมันบ่ส่วง ก็เลยมาจัดส้มตำอีก ให้ว่าเผ็ดคักติก็บ่ปานใด เป็นคนมักกินทำกันรสกลางๆเนาะพี่น้อง กินเข้ากันพอดี อร่อยเวอร์เลยอร่อยแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย เป็นอาหารที่กินได้เรื่อยๆเนาะ อืมแซ่บ ส่วงละ เส้นอันนี้เพิ่นเหนียวนุ่มดีดีพี่น้อง ว่าคือบ่กินขนมจีน บ่ได้ซื้อขนมจีนอ่า แบบแห้งมาไว้เนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในครัวสิติดวุ้นเส้นไว้ ตอนแรกว่าอยากเฮ็ดยำ แต่บัดนี้มัน บ่ค่อยมักยำมักส้มตำเพราะว่ายำก็เฮ็ดกินเรื่อยอยู่ อืม ก็เลยจัดส้มตำนี่ล่ะสิเนาะ แซ่บมากเลยพี่น้อง ว่าหมดบ่บ่หมด เยอะนะ อืม เป็นหยังค่อยเฮ็ดหลาย ก็ว่าสิบ่หลายหรอกแต่เป็นคนมือเติบพี่น้องเฮ็ดกับข้าว มันก็เลยหลาย จับนั่นใส่จับนี่ใส่เนาะ ก็เลยเยอะ เป็นคนแบบว่า <coughs> เฮ็ดอะเจาะอะแจ๊ะอะเนาะอะแยะบ่เป็นแม่พี่น้อง แต่แซ่บ บอกได้เลยว่า แซ่บเหงื่อแตกพากๆเลยตอนนี้ สวง สวงเลยพี่น้อง ใส่บักเขียพร้อมนี่นะ ยำถือเปียกบักนาว เป็นหยังค่อยใส่ มักพี่น้อง เพราะว่าหยัง บักนาวสดๆในสวนเขาเนาะ บ่ได้ซื้อ แล้วฝานเม็ดเปียกอ่อนๆจังซี้ นะ แล้วไปยำถือนะเนี่ย แบบว่าหินเลยหอมพร้อม เขาเก็บจากต้นใหม่ๆเนาะเขาเก็บมาเรามาตำเลยจังซี้นะ บอกได้เลยว่า อันมีปลาอันนั้นเด้ เอ่อ คันสิทอดมาใส่อีกโอ้ของคือหลายแต่กินผู้เดียวพี่น้อง มันหลาย ก็เลยย้านบ่หมดก็เลยเอาส่ำนี้ล่ะสนุก ถ้ามันทอดปลาแห้งมาใส่อีกอือหือ ผักก็ พอดีฝนตกพี่น้อง ผักเกษตรริมรั้วเฮาล่ะ ทั้งยอดทั้งหน่วยอ่อนพุ่นน่ะอยู่หลังสวน ฝนลิ้น ก็เลยบ่ได้ย่างลงไปอ่ะ เว้านี่บ่แม่นหยัง เริ่มรสชาติแบบอื้อหือ แซ่บแล้วก็ ถึงอรรถรส ส่วง ส่วงวะ กินบ่เคยเบื่อเด้อพี่น้องเด้อเอาเอาตรงๆ กินบ่เบื่ออีหลี อืม อืม เสียดายอย่างเดียว อิ่มแล้วนี่อยากหาผลไม้กิน มันแบบมีแต่แตงโมเจ้าของก็บ่ค่อยมักนะ กินได้อยู่แต่ว่า บ่ค่อยมักพัดมักเป็นผลไม้อย่างอื่น ก็เลยบ่ได้ซื้อมา บ่แน่หรอก ก็อาจจะไปได้แตงโมมาไว้ตู้เย็นหวานๆแต่กว่าสิบ่ซื้อมันหยัง มีไอศกรีมกับขนมอัน คัตตันเค้กอยู่ซั่นนี่ อืม บอกเลยเลยว่า ส่วง ส่วงวะส่วงวะ อืม บ่แม่นว่าบ่อัน มันหลายนาทีแล้วพี่น้อง ขอโทษเด้อ ตั้งอันนี้คิดว่ามันสิตรงเป๊ะบ่แม่นตัวนี้ อย่างน้อยหนึ่ง ขอลงไหลเด้อสิบกว่านาทีแล้วพี่น้อง สิกินต่อจักหน่อยอยู่ จะบอกได้เลยว่า แซ่บ นัวน้ำปลาร้า จัดไปค่ะ แต่ข่อยบอกตรงๆข่อยบ่เคยเบื่อเด้อส้มตำจัดตามรสชาติที่เรามักเนาะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนัวๆกันจ้าบ๊ายบายค่ะ